ใครเดินอยู่สนามบินเจอห้องตู้แบบนี้อยากรู้ว่าคืออะไรนะครับ เดินเดินอยู่อย่าตกใจนะครับ สามารถเข้าไปใช้งานฟรีได้เลยนะครับผมอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปฟังกันครับ
อันนี้ผมเพิ่งรู้ว่าในสนามบินดอนเมืองมีห้องแบบห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ เขาเรียกว่า Silent Room เนาะวิธีการใช้ห้องก็แค่เปิดประตูเข้ามาแล้วก็อยู่เฉยๆเลย แต่ช่วงนี้เราจะแปลกๆหน่อยพอดีคนเดินผ่านก็จะโดนคนมอง <laughs> แต่มันก็เป็นห้องที่ดีนะครับ เราสามารถกินกาแฟชาร์จแบตได้นะฮะ แล้วก็นั่งอยู่ทำงานอะไรพวกนี้รอเครื่องออกมาก็ได้แต่อย่าลืมนะครับ ว่าเรามี flight ต้องบินต่ออย่าลืมระวังตกเครื่องนะครับ อันนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้หลักในการใช้ก็จะมีทำห้องให้สะอาด อย่าสูบบุหรี่ ปิดประตูตลอดเวลา ถ้าเจอของของใครที่มันแปลกๆ ก็เอาไปบอกเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ enjoy กับห้องนี้นะครับ โดย Pocket Thailand นะครับ ไซส์ห้องก็จะประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เลย สูบบุหรี่ไม่ได้นะ บอกไว้ก่อน